กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ให้รีบกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางเอ่อเลขเด็ดๆของแอดบีนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่ลาว อี เอ็กซ์ ของวันที่ สิบเก้า นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง หนึ่งหก บนนะคะ หนึ่งหก บนนี้เราจะให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง เลขสองตัวสามตัวจะให้เป็นหกแปดหนึ่งนะคะ เลขสองตัวจะให้เป็น หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า รูดหนึ่งนะคะ ตัวเดียวนะคะ รูดตัวเดียวเดียวเลยนะคะ ถ้าใครชอบเล่นตัวเดียวให้รูดหนึ่งนะคะ ต่อมาจะเป็นนิเคอิเช้านะคะ ของวันที่ สิบเก้า นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง ศูนย์ห้า บนนะคะ ศูนย์ห้า บนนี้เราจะให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง เลขเด็ดสองตัวและสามตัวจะให้เป็น ศูนย์ห้าแปด เลขสองตัวจะให้เป็น ห้าหก ห้าเจ็ด และห้าแปด รูดตัวเดียวๆเลยนะคะ รูดตัวเดียวเลยคือห้านะจ๊ะ ต่อมาจะเป็นจีนเช้าของวันที่ สิบเก้า นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง สองหก บนนะคะ สองหก บนนี้เราจะให้ทุกคนทำการเหมือนเดิมเลย คือจับมัดกันให้หมดนะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ แล้วเลขเด็ดสองตัวและสามตัวจะให้เป็น หกเจ็ดสอง นะคะ เลขสองตัว สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะคะ รูดสองไปเลยนะคะ ตัวเดียวนะ คนชอบเล่นตัวเดียว ฮังเส็งเช้าของวันที่ สิบเก้า นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง สองสาม บน สองสาม บนนี้เราจะให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดนะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ เลขสองตัวและสามตัวจะให้เป็น สามห้าหก นะคะ เลขสองตัว สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก รูดสองตัวเดียววิ่งไปเลย เอ้ย รูดไปเลยนะคะ รูดสองตัวเดียวนะ โอเคนะคะ เลขเด็ดเช้านี้นะคะ ก็มีแค่นี้นะ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม รีบกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า